สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยคือเก่าคลิปนี้จะมาตามสูตรหวยรายวันเด็ดๆให้แฟนช่องได้พิจารณารับชมในคลิปนี้จะเป็นสูตรของเซียนประโคนชัยนะคะสูตรหวยลาวมัดรวมฮานอยของงวดวันศุกร์ที่16กุมภาพันธ์67นะผู้ชม ก่อนอื่นกะผู้ใดเข้ามาแล้วกะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ เลขเซียนประโคนชัยของงวดที่ผ่านมานะผู้ชมเป็นที่น่าเสียดายอีกแล้วนะคะเลขที่เพิ่นจัดให้นะคะเฉียดฉิวไปแต้มเดียวแล้วนะคะสำหรับลาวพัฒนานะคะเพิ่นเน้นให้1771ตัวนี้เลขก็ไปออก72นะผู้ชมเป็นที่น่าเสียดายคักนะคะสำหรับฮานอยงวดที่ผ่านมากะ เฉียดฉิวคือกันนะคะผู้ชมมาแต่สายวิ่งสายแลนนะคะมื้อนี้ลุ้นต่อเลยนะคะว่าเลขเซียนประโคนชัยเฮาจะแตกจังๆเขาจังๆเทิงน้อยเทิงลาวบ่นะคะ งวดนี้เซียนประโคนชัยก็ จะคัดให้หน่อยๆคือเก่าค่ะท่านผู้ชมแนวทางของเซียนเพิ่นจะบ่คัดให้หลายชุดหลายหางนะคะ จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดตรงใจเจ้าของบ่ FC แฟนช่องเฮาพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อไปติดตาม รับชมรับฟังจากปากของเซียน ให้เซียนเป็นคน confirm ให้ พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ มื้อนี้ตามหวยรายวันฮะแฟนช่องได้พิจารณาคือเก่าค่ะอาจารย์ ในคลิปนี้จะตรงกับหวยรัฐบาลไทยออกนะคะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เป็นงวดวันศุกร์ที่16กุมภาพันธ์นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะเลขเซียนประโคนชัยเฮาเฉียดฉิวแล้วนะคะ ลาวพัฒนาออกตัวเก่าเนาะค่ะอาจารย์เนาะออก72นะคะสีเซียนเฮาเน้นให้เนาะคุณผู้ชมคือ7117ตัวนี้นะคะ เป็นที่น่าเสียดายคักเมื่องวดนี้มาลุ้นต่อนะคะว่าเลขเซียนเฮาจะมาตรงๆบ่เนาะค่ะ
เลขออก
<laughs> ในมื้อนี้ก็ได้
ครับเลขก็ออกแต่ตัวเก่าๆมาก็
<laughs> ทำ
จนปัญญา
ค่ะ บ่เป็นหยังนะคะอาจารย์เนาะเลขก็มีเขาแน่หลุดแน่นะคะแนวทางเซียนประโคนชัยเพิ่นบ่คัดให้หลายชุดหลายหางเลยนะคะ งวดนี้ลุ้นต่อเอามื้อนี้ก็เข้าเรื่องกันเลยนะคะอาจารย์เนาะสำหรับรายวันนะคะให้แฟนช่องได้พิจารณาคือเก่านะคะคนมักเที่ยวมักแล่นต่างประเทศ งวดนี้เป็นสูตรมัดรวมนะคะ
ครับผม
ลาวฮานอยนะคะในคลิปเดียว เอาเลขวิ่งเลขแล่นเลยนะคะอาจารย์งวดนี้
ครับครับเลขวิ่งก็มี0
มี0ค่ะ
4
แล้วก็มี4ค่ะ
8
มี8ค่ะ
ครับรอบนี้มีเลขวิ่งอยู่3ชุด
ค่ะ
3คู่3ตัว
3ตัว0 4 8นะคะเป็นชุดมัดรวมนะคะ
ก็ วิ่งตัวเดียวก็ วิ่งที่ศูนย์ครับ ตัวเดียว
ฟันที่ศูนย์เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับผม
สายวิ่งสายรูดนะคะพิจารณาเอาเลยนะคะสำหรับ เลขวิ่งเลขแลนนะคะที่นี่ก็ จับคู่ค่ะอาจารย์ให้แฟนช่องเฮาค่ะ
คู่ก็มี38
จับคู่มี38ค่ะ
48
48ค่ะ
49
ก็มี49ค่ะ
06
แล้วก็มี06ค่ะ
ครับ รอบนี้จะเพิ่มให้อีกคู่หนึ่งเป็น4คู่
ค่ะ จัดให้4 ชุด4หางนะคะอาจารย์แล้วก็เลข3ตัวนะคะ
ครับ 3ตัวก็มี406
3ตัวมี406ค่ะ
ครับผมมีแค่นี้แหละครับ
อ๋อ3ตัวฟันให้ชุดเดียวหางเดียวอีกแล้วเนาะค่ะอาจารย์ เลขเซียนประโคนชัยคัดให้หน่อยๆเน้นๆเลยนะครับชมพิจารณาเอานะคะเดี๋ยวทวนตัวเลขของอาจารย์ไปพร้อมๆกันนะคะท่านผู้ชม เพื่อจะมักเพื่อจะชอบนะคะเลขวิ่งเลขแล่นกับฟันให้มี0มี4มี8นะคะฟันไปที่0เม็ดเดียวนะคะสายวิ่งสายรูดจับคู่4ชุด4หางมี38 48 49แล้วก็06นะคะอาจารย์เนาะ แล้วก็เลข 3ตัวชุดเดียวหางเดียวเน้นๆนะคะคือ406นะคะ
ครับผม
ที่นี่ก็เน้นให้แฟนช่องนะคะอาจารย์ในงวดนี้
ครับผู้เน้นก็มี38
เน้นไปที่38นะคะ
06
แล้วก็06ค่ะ
ครับผมเน้นสองหางครับ
เน้นให้แค่2ชุด2หางเน้นๆนะคะ งวดนี้ก็ขอให้เลขเซียนประโคนชัยเฮาแต่ก็รั่วเขารั่วเทิงน้อยเทิงลาวแล้วก็เทิงรัฐบาลไทยนำนะคะอาจารย์เนาะในมืออื่นนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่อาจารย์แบ่งปันให้ช่องแพร่พระรวยนะคะอาจารย์ประโคนชัยเฮาเพิ่นกะพยายามคัดสูตรที่คิดว่าเด็ดที่สุดนะคะ จัดให้น้อยๆเลยนะคะ ท้ายสุดสุดท้ายก็อวยพรให้แรงใจแฟนช่องคือเก่าค่ะอาจารย์ในวันนี้ก็ได้
ครับแต่ทุกท่านก็ให้ FC ทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัยเด้อสำหรับหวยลาวและฮานอยรวมทั้ง หวยรัฐบาลไทยครับ
ค่ะ
ขอให้รับโชครับทรัพย์กันทั้งน้อยทั้งลาวทั้งไทยเด้อก็รวมทั้งแพร่พารวยก็ขอให้โชคๆมันๆนำกันขอเฮงปังๆเด้อสาธุ
สาธุสาธุอาจารย์มืออื่นก็ขอให้เลขของอาจารย์แตกรั่วๆเขารั่วๆยกช่องนะคะเทิงน้อยเทิงลาวเทิงรัฐบาลไทยสมดังคำที่อาจารย์อวยพรนะคะขอบพระคุณอาจารย์หลายๆค่ะที่แบ่งปันแนวทางค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมกะคงจะได้ยินแล้วนะคะ งวดนี้เซียนประโคนชัยนะคะ จัดให้ฟันธงให้น้อยๆเน้นๆอีกแล้วนะคุณผู้ชม จัดให้แค่4ชุด4หางนะคะสำหรับเลข2โตเนาะนะคะคุณผู้ชมมี38 48 49แล้วก็06นะคะเซียนฟันให้แค่2ชุด2หางคือ38กับ06เน้นๆนะคะ เลข3โตจัดให้คัดให้ชุดเดียวหางเดียวอีหลีนะคะคุณผู้ชม ผู้ใดที่มักที่ชอบก็อย่าลืม ซื้อเลขอย่าลืมไปแล้วก็กลับเนาะค่ะสำหรับเลข3ตัวก็ตัดออกมาเล่นได้เลยนะคุณผู้ชมว่าจะเป็น4664หรือ4004นะคะถ้ามักถ้าชอบก็พิจารณาเอาด้วยค่ะเด้อทั้งเบิดทั้งมวลก็คือแนวทางนะคะแนวทางก็คือแนวทางมักชอบจังจัดนะคุณผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงซื่อๆก็ได้นะคะงวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังได้เสี่ยงโชคเสี่ยง ลาภก็ขอให้แฟนช่องเฮามีโชคมีชัยโชคๆมันๆเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ